ขึ้นนั่งขึ้นนั่งลงแล้ว
เย้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery นะฮะสำหรับวันนี้ดิมก็กลับมาชดเชยนะฮะกับ Super Secret Crisis War นะฮะ EP 2 สำหรับใครที่ตั้งหน้าตั้งตารอจนเบื่อแล้วเนี่ยต้องขออภัยจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวตอนที่ 2 นี้จะเป็นยังไงนะฮะแต่ขอบอกเลยว่าสนุกเหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยและถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ไป ความเดิมจากตอนที่แล้วเหล่าฮีโร่จากจักรวาลต่างๆได้ถูกจับมาที่ฐานของเหล่าพันธมิตรตัวร้ายสุดพิเศษ แต่เพื่อแผนการอะไรล่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามต่อกันเลย เริ่มตอนมาเหล่าตัวร้ายเนี่ยก็ได้ยิ้มหัวเราะอย่างชั่วร้าย เพราะพอใจในผลงานการจับเหล่าฮีโร่ซึ่งเป็นศัตรูคู่ปรับตัวฉกาจของแต่ละคนมาได้ ซึ่งนั่นทำให้แผนการขั้นแรกของพวกมันสำเร็จลุล่วงไปเรียบร้อย แผนขั้นแรกเราสำเร็จแล้วเหล่าฮีโร่หน้าโง่ถูกจับและจักรวาลของพวกมันก็กำลังจะเป็นของเรา อาคูกล่าวอย่างสะใจสุดๆ หลังจากหัวเราะจนพอใจเหล่าวายร้ายก็ค่อยๆทยอยกันเดินออกไปทำตามแผนขั้นต่อไป ฉันรู้สึกเหมือนเป็นวายร้ายชั้นรองเลยให้ตายสิ คนหนึ่งก็เอเลี่ยน อีกคนก็ปีศาจ แล้วก็มนุษย์โรคจิตอีก มันเป็นทีมรวมพวกแบ่งแยกสายพันธุ์หรือยังไง จะพวกหุ่นยนต์มารักษาความปลอดภัยห้องนี้ไว้นะ อย่าให้ใครเข้าหรือออกไปได้ โมโจตัดพ้อกับตัวเองก่อนที่จะสั่งหุ่นยนต์เนี่ยให้ดูแลห้องนี้ และก็เดินตามคนอื่นไป โมโจพูดน่าสงสาร บาเบิลพูดขึ้น แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงสวนมาทันทีว่า อย่าไปสงสารมัน เพราะมันเราเลยต้องมาถูกขังแบบนี้ ที่จริงแล้วเนี่ยมันต้องการบัตเตอร์คัพพูดก่อนที่จะเงียบไป และเขาต้องการอะไรจากเราล่ะ บลอสซัมกล่าวอย่างสงสัย ซามูไรแจ็คก็กล่าวเสริมให้ว่า นั่นเป็นคำถามที่พวกเราทุกคนต้องการทราบมากที่สุดเช่นกัน แต่ในสถานการณ์ที่งุนงงแบบนี้ เบนก็เอ่ยขึ้นมาว่าและพวกนายเนี่ยเป็นใครกัน เมื่อได้ยินคำถามนี้เหล่าฮีโร่แต่ละคนก็เริ่มแนะนำตัวเอง รวมทั้งศัตรูของตัวเองด้วย ข้าซามูไรแจ็คนักรบพลัดถิ่นจากช่วงเวลาของตัวเอง อาคูคือศัตรูคู่แค้นของข้า ซามูไรแจ็คเริ่มก่อน ฉันเบน เทนนิสัน นาฬิกาออมนิทริกนี้สามารถทำให้ข้าเนี่ยเปลี่ยนร่างได้ ซึ่งวิลแก๊กต้องการมันและต้องการให้ฉันตายด้วย เบนพูดเป็นคนที่สองฉันเด็กสเตอร์สุดยอดเด็กอัจฉริยะเจ้าแมนดาร์กที่มันลักพาตัวฉันมาเนี่ยเพราะว่ามันอิจฉาความอัจฉริยะของฉันสุดๆไง เด็กเตอร์กล่าวอย่างภูมิใจ
พวกเราบลัสซัมบับเบิ้ลบัตเตอร์คัพพวกเราคือ Powerpuff Girl
สามสาวขอแนะนำตัวเองบ้าง <laughs> ซึ่งเอ็ดเอ็ดและเอ็ดดี้ก็แนะนำตัวเองด้วยแต่ก็แบบตามสไตล์เกรียนๆแบบพวกเขาแล้วนะ หลังจากทำความรู้จักกันเสร็จแจ็คก็พูดว่าอะไรกันนะที่พวกมันต้องการลักพาตัวมาแม้กระทั่งเด็ก แผนนี้อาคูเป็นคนต้นคิดแน่ๆ เรื่องราวชั่วร้ายนี้ไม่มีใครเกินมันจริงๆ แต่ถึงจะเด็กแต่พวกเธอเจ๋งมากเลยนะจำตอนพวกเธออัดหุ่นยนต์ยักษ์นั่นได้ไหมล่ะ โคตรเจ๋งเลย เบนพูดเสริมเพื่อเรียกขวัญกำลังใจให้คนอื่น
ใช่ เราแข็งแกร่งคอยดูแล้วกัน
บอสซัมบัตเตอร์คัพเนี่ยพูดเสร็จก็งัดพลังออกมาทำลายหลอดคุมขังออกมาได้ และบอกให้บับเบิลเนี่ยใช้พลังเสียงพังหลอดคุมขังของคนอื่นออกมาเช่นกัน ซึ่งแจ็คก็ชักดาบคู่ใจออกมาแล้วก็ฟันฉับเดียว หลอดคุมขังก็แยกออกเป็นสองส่วน ซึ่งเบนก็แปลงร่างเป็นคิกกิ้งฮอคแล้วก็พังหลอดคุมขังออกมา ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากพวกนายหรอก ฉันหาทางออกของฉันได้เด็กสเตอร์บอกก่อนที่จะหยิบหลอดสารเคมีออกจากกระเป๋ากางเกง มันไปยัดไว้ตอนไหนวะ และหยอดลงไปที่บานกระจก เมื่อสารสองตัวทำปฏิกิริยามันก็ตูม พลังของวิทยาศาสตร์ เด็กสเตอร์พูดก่อนที่จะกระโดดออกมาจากหลอดคุมขัง เป็นการสู้ที่ดีนะ แต่ตอนนี้ตรงนี้ต้องการความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆน่ะ เอ็ดดี้พูดขอความช่วยเหลือจากเหล่าฮีโร่คนอื่นๆ หลังจากที่สามสาวเนี่ยได้ช่วยเอสเอสและเอ็ดดี้เรียบร้อย และหุ่นยนต์ถูกจัดการจนหมด พวกเขาก็ต้องคิดหาทางออกไปจากที่นี่กันต่อ ในระหว่างการหลบหนีเหล่าฮีโร่ก็ช่วยกันคิดว่าที่พวกเขาโดนจับตัวมาเนี่ยเพราะอะไร และแผนการยึดครองจักรวาลของพวกมันเนี่ยคืออะไร ซึ่งฮีโร่แต่ละคนเนี่ยก็เริ่มแบ่งปันข้อมูลวายร้ายให้แก่ทุกคน วิลแก๊กเป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยี เบนบอกอาคูมันชอบใช้หุ่นยนต์ไปทำงานสกปรกแบบนี้ตนคิดต้องเป็นมันแน่ๆ แต่เพื่ออะไรล่ะ แจกให้ข้อมูลที่ตนรู้ไป เจ้าแมนดักถึงมันจะฉลาดน้อยกว่าฉัน แต่มันก็ถือว่าฉลาดไม่เบาด้านการทำชั่ว ฉันบอกได้แค่นี้ ส่วนเจ้าลิงไม่ต้องอธิบายอะไรนะ มันก็แค่ลิงนั่นแหละ เด็กสเตอร์พูด ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็วิ่งไปจนถึงประตูทางออกจากห้อง บับเบิลจึงเตือนว่าข้างนอกนั้นมีหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยอีกชุดอยู่นะ แต่สุดท้ายบัตเตอร์คัพก็ชาร์จตาลำแสงยิงใส่ปุ้มลำแสงจากตาถูกยิงออกไปจนประตูพัง และเมื่อประตูพังแล้วเหล่าฮีโร่ก็พบกับหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยอีกส่วน ที่ถูกส่งออกมาดูแลข้างนอก แต่มีเหรอที่จะกลัว อยากบวกก็เข้ามาดิครับเหล่าฮีโร่ไม่รอช้า เข้าบวกกับหุ่นยนต์ในทันที คนมันเลือดร้อนก็แบบนี้ละครับ <laughs> เด็กสเตอร์มาหลบนี่เร็ว นายไม่ได้มีพลังวิเศษนะ เดี๋ยวก็ตายหรอก เอ็ดดี้บอกเพราะไม่อยากให้ใครเจ็บตัว แต่ระดับอัจฉริยะหัวรั้นแบบเด็กสเตอร์มีหรอที่จะยอมไม่มีบทกับเขา เด็กสเตอร์ก็หยิบหัวหุ่นยนต์ที่ถูกฟันขาดมาต่อวงจรใหม่ จนมันเนี่ยยิงลำแสงออกจากตาได้ และกลายเป็นอาวุธของเขาไป ซึ่งเหล่าฮีโร่เนี่ยก็สู้ไปหาทางออกไป และเมื่อหุ่นยนต์ถูกจัดการจนหมด แจ็คก็ได้บอกให้ทุกคนวิ่งไปข้างหน้าต่อเรื่อยๆ เพื่อหนีพวกหุ่นยนต์ที่กำลังตามมาสมทบอีก นั่นกระจกนี่เรากำลังจะได้ออกไปแล้ว เดี๋ยวฉันพุ่งชนให้เอง เบนพูดก่อนที่จะชะงักไป นี่มันอวกาศนี่ จะมองซ้ายมองขวามันก็อวกาศ เด็กสเตอร์พูดอย่างหัวเสีย แต่พวกเขาก็มีเวลาให้สงสัยกันไม่นานมากนักเหล่าหุ่นยนต์ชุดใหม่ก็ได้ไล่ตามพวกเขามาทัน และเริ่มยิงลำแสงใส่เหล่าฮีโร่ เบนแปลงร่างเป็นบล็อกเพื่อกันลำแสงให้ทุกคน ซึ่งฮีโร่แต่ละคนตอนนี้ก็ไม่มีใครมีไอเดียเลยทันใดนั้นเองหัวหุ่นยนต์ของเด็กสเตอร์ก็หัวเราะออกมา มันนี่เองที่ทำให้เหล่าหุ่นยนต์ตัวอื่นรู้ว่าพวกเราอยู่ที่ไหน บับเบิลต่อว่าเด็กสเตอร์ไปหนึ่ง เมื่อเบนเห็นอย่างนั้นก็บอกให้ทุกคนรีบวิ่งไปข้างหน้าต่อ เดี๋ยวเขาจะยื้อพวกมันไว้เอง ซึ่งบับเบิลก็เป็นห่วงว่าเขาเนี่ยจะรับมือไหวหรือเปล่า แต่เบนก็บอกว่าให้บับเบิลสบายใจได้เลย เพราะว่า box นั้นมันไม่มีวันถูกทำลายได้ หายห่วงได้เลยสาวน้อย พูดเสร็จเบนก็ปลดรูปแบบป้องกัน และเปลี่ยนไปโจมตีเจ้าหุ่นยนต์ที่ระดมยิงใส่พวกเขาจนมันแพ้และระเบิดไป ทั้งหมดจึงวิ่งไปข้างหน้าต่อจนเจอสายพานหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ ซึ่งกำลังปล่อยสสารบางอย่างใส่หุ่นยนต์บนสายพานอยู่ พวกนายเห็นอะไรนั่นไหม พวกวายร้ายมันกำลังจะทำอะไรกับหุ่นยนต์พวกนั้นล่ะ เบนพูดเหมือนมันกำลังปรับแต่งหุ่นยนต์ของพวกมันให้กลายเป็นพวกเรา เด็กสเตอร์พูดอย่างตกใจ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ทำไมเหล่าพันธมิตรวายร้ายต้องปรับแต่งหุ่นยนต์ให้กลายเป็นพวกฮีโร่ด้วย รวมหากันตอบใน part ที่ 3 กันครับ และก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับ Super Secret Crisis War Part 2 นั่นเอง เดี๋ยวเราไปติดตาม part 3 กันต่อในอาทิตย์หน้าๆกันเลยนะฮะผม
อาทิตย์หน้า
อาจจะไม่ใช่อาทิตย์หน้าอะไรอย่างนี้นะฮะและสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไป